สวัสดีครับท่านผู้ชมทุกท่านอยู่กับผมเช่นเคยนะครับ ช่อง Kowitchanel47 นะครับท่านผู้ชม คมนาคมยันไม่ทุบสะพานสีมาธานีทำทางรถไฟทางคู่ยกระดับลอดสะพานเป็นทางเลือกที่ดีที่สุด หากทุบทำอุโมงค์ถนนมิตรภาพโคราชอัมพาต3 ปี ติดสะสม 3 ชั่วโมง 8 นาที เทศกาลรถติดเพิ่ม 40-50% รมช.สุรพงษ์ประชุมเคาะ 11 มิถุนายนนี้นะครับท่านผู้ชม ก่อนไปรับชมคลิปฝากท่านผู้ชมกดติดตามกดไลค์กดกระดิ่งให้กับช่อง Kowitchanel ด้วยนะครับ ไปรับชมรับฟังกันเลยครับผมไปกันครับ ขอขอบคุณข่าวสารนวัตกรรมขนส่งเดลินิว 5 มิถุนายน 2567 8:23 น.นะครับท่านผู้ชม ทีมข่าวนวัตกรรมขนส่งเดลินิวรายงานว่าวันที่ 11 มิถุนายน 2567 นายสุรพงษ์ปิยโชติรัฐมนตรีช่วยคมนาคมจะเป็นประธานประชุมพิจารณาแนวทางการก่อสร้างรถไฟความเร็วสูงไฮสปีดระยะที่ 1 เฟสที่ 1 ช่วงกรุงเทพถึงนครราชสีมาและรถไฟทางคู่สายตะวันออกเฉียงเหนือช่วงมาบกระเบาถึงถนนชุมทางจิระของการรถไฟแห่งประเทศไทยหรือรฟท.นะครับท่านผู้ชม ที่จะใช้พื้นที่บริเวณสะพานสีมาธานีจังหวัดนครราชสีมาเนื่องจากยังมีชาวบ้านบางส่วนเรียกร้องให้ทุบสะพานเพื่อความสะดวกในการเดินทางของประชาชน ขณะที่แผนงานของรฟท.จะไม่ทุบสะพานทำให้ยังไม่มีข้อสรุปที่ชัดเจนและส่งผลให้ทั้งสองโครงการในช่วงบริเวณดังกล่าวไม่สามารถเดินต่อได้นะครับท่านผู้ชม ก่อนหน้านี้หน่วยงานที่เกี่ยวข้องของกระทรวงคมนาคมได้หารือและร่วมกันพิจารณาแนวทางการทุบสะพานสีมาธานีและก่อสร้างอุโมงค์ทางลอดก็คืออันเดอร์พาสนะครับท่านผู้ชม ตามข้อเรียกร้องของประชาชนบางส่วนแล้ว จากการศึกษาวิเคราะห์พบว่าจะทำให้เกิดปัญหาการจราจรติดขัดอย่างมากเนื่องจากทางหลวงหมายเลข 2 ถนนมิตรภาพมีปริมาณการจราจรกว่า 77,819 คันต่อวัน เมื่อทุบสะพานสีมาธานีและก่อสร้างอุโมงค์ทางลอดจะส่งผลให้เกิดคอขวดสำหรับการเดินทางผ่านเส้นทางนี้โดยมีความยาวแถวคอยสูงสุด 738 เมตรและใช้ระยะเวลาแถวคอยสะสมประมาณ 3 ชั่วโมงกับอีก 8 นาทีหากอยู่ในช่วงเทศกาลจะติดเพิ่มขึ้นอีก 40-50% นะครับท่านผู้ชม อีกทั้งจะต้องใช้เวลาก่อสร้างอุโมงค์ทางลอดไม่น้อยกว่า 33 เดือน หรือประมาณ 3 ปี ส่งผลให้ประชาชนไม่ได้รับความสะดวกในการจราจรทางการก่อสร้างเพิ่มขึ้น ขณะเดียวกันก่อนเริ่มก่อสร้างอุโมงค์ทางลอด ต้องจัดทำรายงานการประเมินผลกระทบด้านสิ่งแวดล้อมหรือ EIA ใช้เวลาอีกประมาณ 24 เดือน จะทำการก่อสร้างโครงการไฮสปีดและรถไฟทางคู่ในช่วงบริเวณดังกล่าวต้องหยุดชะงักไปด้วย อย่างไรก็ตามเพื่อให้สามารถก่อสร้างทั้งสองโครงการไปต่อได้ กระทรวงคมนาคมจึงเห็นสมควรเสนอรูปแบบการก่อสร้างรถไฟทางคู่ช่วงผ่านตัวเมืองนครราชสีมาบริเวณสีมาธานีเป็นทางรถไฟยกระดับลอดใต้สะพานสีมาธานีจะไม่ทุบสะพานซึ่งเป็นแนวทางที่ดีที่สุดนะครับท่านผู้ชม สำหรับข้อดีของการไม่ทุบสะพานและทำทางรถไฟยกระดับลอดใต้สะพานสีมาธานีนั้น จะทำให้การรถไฟไม่แบ่งแยกชุมชน การจราจรของประชาชนไปได้เหมือนเดิมโดยสะดวก ไม่มีผลกระทบต่อการจราจรของทางหลวงจากการรื้อสะพาน อีกทั้งยังแก้ปัญหาจุดตัดเสมอระดับทางลักผ่านได้ทุกจุด โดยไม่ต้องก่อสร้างสะพานลอย อุโมงค์ และจุดกลับรถ 9 จุด ไม่กีดขวางทางระบายน้ำด้วย อีกทั้งสะพานยังมีสภาพดีไม่ทรุดโทรม แต่ข้อเสียทำให้ค่าใช้จ่ายในการก่อสร้างรถไฟจากเดิมระดับดินเป็นทางยกระดับเพิ่มขึ้นนะครับท่านผู้ชม กระทรวงคมนาคมจะพยายามทำความเข้าใจกับประชาชน เพราะหากทุบสะพานประชาชนต้องเผชิญกับปัญหาการจราจรติดขัดบนถนนมิตรภาพ และติดทั้งเมืองไปอีก 3 ปี ต้องรื้อย้ายระบบสาธารณูปโภคต่างๆอีกมากมาย ทั้งนี้หากประชาชนบางส่วนยังคงเรียกร้องให้ทุบสะพาน และไม่ยอมให้รฟท.เข้าพื้นที่ดำเนินการใดๆ ข้อเสียของเรื่องนี้ก็จะตกอยู่กับประชาชนที่จะต้องได้รับผลกระทบ โดยเฉพาะในอนาคตเมื่อรถไฟทางคู่สายอีสาน เดินรถจากมาบกระเบาถึงคลองขนานจิต จะเข้าตัวเมืองโคราชก็ต้องเปลี่ยนเป็นเดินรถทางเดียว และวิ่งบนคันดิน ซึ่งจุดนี้เป็นจุดที่ขบวนรถสายอีสานต้องผ่านทุกขบวน และกลายเป็นจุดคอขวดที่ขบวนรถต้องมาจอดรอ และทำให้การรถไฟไปล่าช้ากว่าเดิมนะครับท่านผู้ชม นี่ก็เป็นข่าวสารเกี่ยวกับโครงการก่อสร้างรถไฟทางคู่ และโครงการก่อสร้างรถไฟความเร็วสูงนะครับ ระยะที่ 1 ช่วงกรุงเทพถึงนครราชสีมานะครับ ก็จะมีปัญหาเรื่องการรื้อทุบสะพาน ไม่รื้อทุบสะพานนะครับ จะมีชาวบ้านร้องเรียนบางส่วนครับผม ที่จังหวัดนครราชสีมาครับ สะพานสีมาธานีนะครับท่านผู้ชม คลิปนี้หากท่านชอบฝากกดติดตามกดไลค์กดกระดิ่งให้กับช่อง Kowitchanel ด้วยนะครับ หากผิดพลาดประการใดขออภัยมาณที่นี้ด้วยนะครับ ช่อง Kowitchanel ขอขอบคุณครับ